บอกพ่อมา
นี่นะคะ รุนแรงมากเลยค่ะ ดูสิคะรุนแรงมาก น่ากลัวมากเลยค่ะ ขณะที่ดิฉันถ่ายนะคะมีกระจกกั้นกลางอยู่นะคะไม่งั้นมันจะโวยวายใส่นะคะ
เดี๋ยวหนูป้อนเองเดี๋ยวหนูป้อน
เดี๋ยวนะคะ
อ่ะ นางเอกไปไหนกินข้าวอ้าปาก อ้าปากกินข้าว มึงมาป้อนอีกไหมปวก
เห็นไหมคะดูสิคะ
อ้าปากกินข้าวก่อน
ดูสิเขารุนแรงมากอ่ะ
ข้าว กินข้าวก่อน แม่ใหญ่แม่ใหญ่กินข้าวก่อนแม่ใหญ่ แม่ใหญ่กินข้าวก่อนถ้าเป็นไอ้นิวเคลียร์หนูตี แม่ใหญ่กินข้าวก่อน
เราจะปิดเพลงเพื่อให้ได้ยินเสียงที่ทัดชัดเจนขึ้นนะคะ
กินข้าว
เห็นไหมคะน่ากลัว
ได้ยินไหมเออ
น่ากลัวมาก
เอ
แนนแนน
อกินข้าว
แนน
แม่ถ่ายคลิปอยู่
เออเอาถ้วยเล็ก
กินข้าวก่อน แม่มาป้อนเองนะ
อะไรนะ
ไม่ป้อนแล้ว
มึงอยากอะไรเยอะแยะมึงก็จ่ายเงินกูสิ
หนูจ่ายแม่สองร้อย
จ่ายเงินกูสิ
อะไรนะกอนี่กินข้าวก่อน
โอน
ไม่ใหญ่นี่มันทุ่มหนึ่งแล้วนะ
แม่ใหญ่กินข้าวก่อนแม่ใหญ่กินข้าวก่อนแม่ใหญ่กินข้าวก่อน
มึงต้องมาหลอกพูดอย่างนี้นะเว้ยกูก็อาศัยมาแดนเอาถ้วยมาให้ดิ
ก็เขาไม่กินเนี่ย
ถ้วยเล็กๆอ่ะช้อนอันหนึ่งไป
อ่านดิ
ไอ้ เตรียม
เขาบอกว่าอาจจะ
เฮ้ยถ้วยเล็กไม่มีเลยว่ะ
นี่ไงข้าวสารจะบอกว่าไงแกไม่ได้
แม่น้อย แม่น้อยเป็นถ้วยอย่างนี้นะมันไม่มีแล้ว
ถ้วยเล็กๆไม่มีอ่ะ
ไม่มีแล้วไม่มีถ้วยเลยถ้วยอย่างนี้
อ๋ออยู่อยู่
ไม่ใหญ่กินข้าวก่อน แม่ใหญ่มันทุ่มหนึ่งแล้วแม่ใหญ่ต้องกินข้าวเมื่อกลางวันแม่ใหญ่ก็ไม่ได้กิน กินข้าวก่อน กินข้าวแล้วก็จะได้กินยา กินข้าวแล้วก็จะได้กินยา แม่ใหญ่กินข้าวแล้วก็จะได้กินยาถอดมันทำไมเสื้อไม่ต้องไปถอดกินข้าวก่อนจะได้กินยา มึงขำมึงสนุกอีกินข้าว
หน้ามึงก็เลยว่ากูเหมือนกำลังดูหนังอยู่ แล้วพอมึงหันมามันก็หลุดจากนอกจออ่ะ
กินข้าวก่อน
กูกำลังดูหนังอยู่เนี่ย
ไม่อยากกินข้าวก่อน
กระปามเกี่ยวกับเขา
เห็นไหม
อาปาก
ถ้าไม่ใหญ่หันมาเจอกล้องไม่ใหญ่จะกินเว้ย
เดี๋ยวก่อนยังไม่ได้กินเหล้า
แกงไปให้เขา
โอ้ยแกเฮ็ดไม่ยิ้มยากเนี่ย
อย่างที่เห็นนะคะว่ามันเหนื่อยมากเลยนะคะ
ต่อได้นี่
ใครคิดว่าเป็นเรื่องง่ายไม่ใช่เลยนะคะ
โทรบอกให้เขาซื้อหมู
ไอ้นี่
ถอดทำไมเสื้อไม่ต้องไปถอด
ใส่กู หมูสับอย่างเดียวพอมึงก็ว่า